สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับสอนโปรแกรม SME ตัว SME เนี่ยมันจะมีไอคอน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว POS อันนี้จะเป็นตัวหน้าร้าน ซึ่งตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เปิดบิลขายของ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นหน้า Account Go นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นโปรแกรมหลังร้าน จะเป็นในส่วนของการสร้างตัวสินค้า แล้วก็ทำพวกใบเสนอราคาให้ลูกค้า แล้วก็ทำใบรับสินค้าเข้า นะครับ ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่โปรแกรม Account หลังร้านก่อนนะครับ รหัสก็คือ 12345 นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันดับแรกให้มาตรงระบบงานซื้อก่อนนะครับ มาที่ระบบงานซื้อนะครับ แล้วก็มาที่รายชื่อผู้ผลิตสินค้านะครับ ก็คือตรงนี้ครับเราต้องมาสร้างรายชื่อ ทางซัพพลายเออร์ก่อนว่าปกติแล้วสินค้าที่เรารับมาเนี่ยเรามีการรับมาจากใครนะครับ ก็คือให้เรากดตรงรายชื่อผู้ผลิตสินค้าเข้าไป ต่อมาให้เรากดตรงคำว่าเพิ่มผู้ผลิตนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะครับ ผมพิมพ์คำว่าบริษัท อาหารสัตว์ จำกัดนะครับ โอเค เสร็จแล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเลิกงานนะครับ ต่อมาให้มาที่ระบบงานขายนะครับ แล้วก็มาที่ทะเบียนลูกค้าสมาชิกนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่มลูกค้าสมาชิก ก็คือเราต้องมาดูในร้านเราก่อน ว่าตอนนี้เรามีลูกค้าสมาชิกของเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่า SME เนี่ยมันสามารถเช็คดูรายงานการขายของ ลูกค้าสมาชิกได้ว่าลูกค้าคนนี้มีการซื้อสินค้าอะไรจากเราไปยอดเท่าไหร่นะครับ สามารถเช็คดูได้ นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีลูกค้าประจำเราก็ข้ามหน้านี้ไปเลยก็ได้ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเนาะครับ ทะเบียนลูกค้าสมาชิก นะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มลูกค้า ผมก็รันตามเดิม 1002 นะครับก็รันไปเรื่อยๆ อันนี้ยกตัวอย่างเป็น นายกนะครับ เสร็จแล้ว แนะนำให้ใส่ตรงวงเงินเครดิตด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นในเคสที่ว่าเราขายเป็นเงินเชื่อให้กับลูกค้า แล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นกดเลิกงานนะครับ ต่อมาให้มาที่ระบบคลังสินค้านะครับ แล้วก็มาที่ทะเบียนประเภทสินค้านะครับในหน้านี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่มหมวดสินค้านะครับ คือเราต้องมาดูก่อนว่าในร้าน ของเราหรือว่าในบริษัทของเราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยสินค้าที่เราจำหน่ายให้ลูกค้า มีหมวดอะไรบ้าง ก็คือตรงเนี้ยเราต้องมาจำแนกหมวดให้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ 3 หมวดนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่หมวดที่ 1 นะครับ มีโอนะครับมีโอ มีโอ <coughs> โอเคนะครับ ต่อมา ก็เพิ่มอีกนะครับ หมวดที่ 2 อันนี้ก็เป็นมารุ มารุ มารุ หมวดที่ 3 ล่าง โอเคนะครับ กดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วกดเลิกงานนะครับ หลังจากที่เราสร้างหมวดเสร็จแล้วให้เรากดเลิกงานเลยนะครับ เสร็จแล้วให้มาที่ทะเบียนสินค้า นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในหน้าของการสร้างตัวสินค้าเข้าไปในระบบนะครับ ก็คือขั้นตอนตรงนี้ให้เรากดคำว่าเพิ่มสินค้าก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะเด้ง pop up ขึ้นมาให้เรายิงรหัสสินค้าเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาตัวเครื่องอ่านบาร์โค้ดสแกนบาร์สินค้าที่เราจะเพิ่มเข้าไปในระบบนะครับ หรือเราจะคีย์ ในแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างหมวดที่ 1 ก่อน อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ มีโอ มีโอ 1.2 กิโล นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกประเภทว่าให้ตัวสินค้าตัวนี้อยู่ในประเภทไหนนะครับ ซึ่งประเภทก็คือที่เราสร้างเมื่อกี้ครับ ในหน้าทะเบียนสินค้าทะเบียนประเภทสินค้านะครับ เสร็จแล้ว ลักษณะภาษีครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าสินค้าปกติเวลาเราขายให้ลูกค้าหรือว่าสินค้าในร้านเราเนี่ย เวลาขายของหน้าร้านอะตัวราคารวมภาษี หรือยังหรือว่ายังไม่รวมนะครับ เราก็สามารถมาเลือกประเภทตรงนี้ได้นะครับ หน่วยนับเราขายเป็นอะไร เป็นอัน เป็นชิ้น เป็นกล่อง เป็นถุง เป็นกระสอบ อันนี้ก็คือเราก็พิมพ์ เป็นหน่วยเข้าไปนะครับ ราคาตัว SME เนี่ยสามารถกำหนดได้ 8 ราคานะครับ ถ้าเป็นราคาที่1เนี่ยจะเป็นราคาสำหรับขายหน้าร้านนะครับ ส่วนราคาที่ 2 ถึงราคาที่ 8 เนี่ย อันนี้จะใช้สำหรับลูกค้าประจำนะครับ หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้ ใส่แค่ราคาแรกราคาเดียวก็ได้ครับ ส่วนราคาทุนนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้ใส่ราคาทุนในหน้าทะเบียนสินค้า เพราะว่าตัวสินค้าแต่ละตัวเนี่ย เวลาเรารับซื้อเข้ามาแต่ละเดือนเนี่ยราคาทุนมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเว้นเป็นศูนย์ไปนะครับ ค่อยไปใส่ในหน้าซื้อเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนจุดสั่งซื้อต้องการให้โปรแกรมมันแจ้งเตือนไหม ตรงนี้ก็คือเราสามารถใส่เข้าไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าสมมติผมใส่ไป 5 เท่ากับว่าตอนเนี้ยเวลาเราขายของแล้วสินค้ามันเหลือ 5 ปุ๊บ แล้วเกิดว่าเราขายตัดออกไป จากชิ้นอีกชิ้นหนึ่งเพื่อให้มันเหลือ 4 เนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะแจ้งเป็น
ใช่
pop-up ขึ้นมาว่าสินค้าถึงจุดสั่งซื้อแล้วนะครับ หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะเพิ่มตัว สินค้าใหม่เข้าไปแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เพิ่มเนี่ย เราก็กดเลิกงานไปเลย เพราะว่าตัวโปรแกรมมันจะบันทึก ตัวสินค้าให้อัตโนมัติ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ
ดูอะไรแล้วก็ต้องทำ
1002 มี O
อ่าโอเค ตอนเนี้ยคือมันไดคัตไม่ได้ถูกไหม อ่างั้นเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนงานก่อนได้ไหมมีสติกเกอร์ธรรมดาไหม
มี O 18
เดี๋ยวผมจะลองสั่งตัดดูแบบไม่ได้ไดคัตอะว่ามันจะตัดได้ไหม
โอเค 259 เพิ่มอีก 1003 มี O ราคา 620 โอเคนะครับเสร็จแล้วผมก็เพิ่มอีกหมวดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มสินค้าอีกหมวดหนึ่ง
อันเนี้ยตัดได้
เป็นมารุนะครับ
อ่า อันนี้ อ่าอันเนี้ยไม่ได้ มันกินแล้วเหรอครับ
เลือกประเภท มารุ เพิ่มอีก
อันนี้สร้างใหม่เลยนะครับหมายถึงสร้างเองเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกหมวดหนึ่งนะหมวดที่ 3แล้วกัน
อ่าร้านเท่าไหร่
ก็ไล่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ลอล่าไล่ลาล่า <laughs> แบบเม็ด2กิโล 2ก็เลือกประเภทว่าให้อยู่ในประเภทของลาล่านะครับ ลาล่า ราคา 405 บาท โอเคแค่นี้นะครับเสร็จแล้วกดเลิกงานไปนะครับหลังจากนั้นให้มาที่รายงานสินค้าคงเหลือนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าตอนนี้ตัวสินค้าเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในระบบหรือยังนะครับผมยกตัวอย่างมีโอก่อนนะครับมีโอเห็นไหมฮะเข้ามาอยู่ในระบบแล้ว
ไป ครับ
แต่ว่าตัวสต็อกเนี่ยมันยังเป็นศูนย์อยู่เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งสร้างตัวสินค้าเข้ามานะครับ
แต่ลูกล้อ
เรายังไม่ได้รับสินค้าเข้านะครับ
มันจะต้องวิ่งอยู่นอกเส้น
เดี๋ยวผมจะโชว์ทุกหมวดนะทุกหมวดนะโชว์ทุกหมวดนะครับมันก็จะแสดงทุกหมวดมาให้เลยนะครับเราสามารถกดก่อนพิมพ์เพื่อที่จะปริ้นเป็นรายงานสรุปก็ได้เหมือนกันนะครับสรุปตัวสินค้าคงเหลือ นะครับโอเคหลังจากที่เราสร้าง รายชื่อ ของ สินค้าเข้าไปในระบบแล้วนะครับต่อมาก็คือเราต้องรับสต็อก รับจำนวนสินค้าเข้าระบบนะครับซึ่งขั้นตอนการรับสินค้าเข้าให้เราเลิกงานออกจากหน้าระบบคลังสินค้าก่อนนะครับเสร็จแล้วมาที่ ระบบงานซื้อ นะครับ แล้วก็มาที่จัดซื้อบันทึกรับสินค้านะครับหลังจากนั้นให้กดเอกสารใหม่นะครับตัวโปรแกรมเนี่ยจะรันเลข1มาให้เริ่มตั้งแต่เลข1เลข2ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เราไม่สามารถแก้ไขเลขที่บิลได้นะครับเพราะว่าตัวโปรแกรมมันจะรันให้เองนะครับหลังจากนั้นให้เลือกผู้ผลิต ผมเลือกเป็นบริษัทผลิตอาหารสัตว์ที่เราสร้างไว้จากซัพพลายเออร์เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากด ตรงรหัสสินค้าแล้วก็เอาตัวเครื่องอ่านบาร์โค้ดสแกนบาร์เข้าไปหรือจะเอาเมาส์มาคลิกที่ช่องสามเหลี่ยมเล็กๆด้านล่างมันก็จะมี
พี่ใช้ 15เหรอ
pop-up เด้งตัวรายการสินค้าขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ไหม ฮัลโหลครับ
อันนี้ผมจะเลือกให้ดูเนาะ
ก่อนหน้านี้คือพี่ใช้15เองนะ อ่านั่นแหละ คือเมตรคูณเมตรเมตรพี่อะอย่างน้อยพี่ต้องใช้ประมาณ25
ผมยกตัวอย่างผมรับมาอย่างละ10นะฮะ โอเคนะครับต่อมา
ไม่ได้คือเห็นไหมครับว่ามันมีเครื่องหมายตกใจอยู่
หน่วยละ นะครับหน่วยละตัวนี้คือเป็นราคาต้นทุนนะครับที่เรารับซื้อเข้าซึ่งปกติแล้วอ่ะเวลาเราสั่งของไปกับทางซัพพลายเออร์เนี่ยปกติเวลาเขามาส่งของที่ร้านเราเนี่ยเขาก็จะมีใบส่งของมาให้ซึ่งใบนั้นน่ะมันก็จะมีเขียน
โปรแกรมเนี่ยเขาไม่แนะนำ ดังนั้นเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ
หน่วยละหรือว่าเขียนตัวราคาต้นทุนมาให้อยู่แล้วเราก็สามารถกรอกเข้าไปในนี้ได้
จนกว่าเนี่ยสีเหลืองจะหายไป
สมมติราคาขาย285 บาท
ใช่อยู่ที่พี่ลีโอหรือยังฮะ
อันนี้ก็ทุนก็250
อ่ะเดี๋ยวนะปล่อยเมาส์ก่อนนะครับ
โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เราตรวจสอบยอดเงินเรียบร้อยนะครับ มีรวมภาษีไหมหรือว่าไม่มีหรือว่าอะไรยังไงก็คือต้องมาตรวจสอบให้มันเรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกข้อมูล หลังจากบันทึกเสร็จให้กดก่อนพิมพ์เพื่อที่จะปริ้นบิลตัวเนี้ยเก็บไว้
มันไม่ขึ้นเครื่องหมายตกใจใช่ไหม
เป็นแฟ้มสำหรับงานซื้อก็ได้นะครับ หรือเราจะไม่พิมพ์ก็ได้เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะบันทึกไฟล์
โอเคงั้นอย่างนี้พี่คืออย่างเงี้ยพี่ต้องเข้าใจว่างานพี่เนี่ยมันขนาดใหญ่
ซื้อย้อนหลัง นะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ
ถ้างานใหญ่ๆเวลาใส่มาเล็กๆเนี่ยเครื่องมันอาจจะ
โอเค ต่อมาหลังจากที่เราซื้อสินค้าเข้าแล้วให้เรากดเลิกงานนะครับ
เหมือนมันโปรแกรมมันจะอ่านไม่เจอหรือมัน
เสร็จแล้วมาที่ระบบคลังสินค้า
error อะไรเงี้ย คือผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมก็คือ
แล้วก็มาที่รายงานสินค้าคงเหลือ
ถ้างานพี่เนี่ยขนาดนะ
นะครับ เพื่อที่จะมาเช็คดูว่า
ใหญ่อ่ะคือพี่ตีไปเลยว่า
ตัวสินค้าแต่ละตัวเนี่ยสต็อกมันเข้ามาอยู่ในระบบหรือยังอันนี้ผมยกตัวอย่างมีโอนะ
A1 หรือ A2 หรือขนาด A1 อะไรเงี้ย พี่ใช้เริ่มต้นที่25เลยนะ
เห็นไหมฮะ ตอนนี้มันคือ ตัวสต็อกเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในระบบแล้วนะครับ
ขนาดไซส์ตรงเนี้ยครับขนาดไซส์
ก็มาดูตรงคงเหลือตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ
ให้เป็น A5 ไซส์อ่ะ เดี๋ยว ลอง
หลังจากที่เราเพิ่มสินค้าเข้าไปแล้ว ต่อมา หน้า POS นะครับ ตัวนี้ก็คือจะทำหน้าที่แค่ เปิดบิลขายนะครับ เวลาลูกค้ามาหน้าร้านหรือจะมาซื้อของหรือว่ามาใช้บริการอะไรก็คือให้เปิด ที่คำว่า POS หน้าร้านนะครับ เสร็จแล้วใส่รหัสเข้าไป
ของผมยาวกว่าเห็นไหม ฮัลโหลครับ
ขอโทษครับ กดผิด
ฮัลโหล
1 2 3 4 5 เสร็จแล้วให้มาที่ปฏิบัติการขายหน้าร้านนะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อของให้เรากดเปิดบิลใหม่ นะครับ เลขที่บิลมันก็จะรันเป็นบิลปี 63 แล้วก็บิล 00001 นะครับ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเนาะนะครับ เสร็จแล้ว เราก็แค่เอาตัวเครื่องอ่านบาร์โค้ดเนี่ยสแกนบาร์ที่ลูกค้าซื้อของนะครับ สแกนเข้าไป หรือเอาเมาส์มาคลิก ดับเบิลคลิกที่ช่องป้อนรหัสสินค้าก็ได้ มันก็จะมีรายการ เด้งขึ้นมาให้เห็นไหมฮะครับผมยกตัวอย่างให้ดูเนาะ ลูกค้า มา ซื้อของอะไรเราก็ยิงบาร์ตามที่ลูกค้าหยิบของมานะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เรายิงบาร์เสร็จเรียบร้อย ให้เรากดรับเงินสด หรือกด F5 ในแป้นพิมพ์นะครับ มันก็จะเด้งรับเงินมานะครับ ก็คือเราก็คีย์จำนวนเงินเข้าไปว่าเรารับเงินจากลูกค้าเท่าไหร่
ฮัลโหลครับ
แล้วก็กด Enter นะครับ แล้วก็กด Enter อีกหนึ่งทีนะครับ ทีนี้ตัวบิลมันก็จะ ชำระเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วตัวเลขที่บิลมันก็จะรันเป็นบิลที่ 2 มาให้อัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถ ยิงบาร์ขายเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ลอง save แล้วนะ
แล้วก็กดรับเงินนะครับ
ผมรบกวนอย่างนี้ได้ไหมลองรีคอมพิวเตอร์ดูได้ไหมครับ
โอเค นะครับหลังจากนั้น เราปิดร้านนะครับ เราจะสรุปยอดนะครับ วิธีสรุปยอดก็คือให้เราออกจากหน้านี้ก่อนนะครับ เลิกงานก่อน แล้วก็มาที่รายงานการขายประจำวัน นะครับ เสร็จแล้วเราเลือกวันที่ว่าเราจะดูยอดวันที่ไหนสมมติวันนี้วันที่ 3 กดวันที่ 3 แล้วก็กดรายบิล นะครับ มันก็จะโชว์ตัวรายบิลขึ้นมานะครับ ยอดก็คือตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถกดก่อนพิมพ์ แล้วก็สั่งปริ้นบิลได้เลยนะครับ
สวัสดีครับพี่ฮอครับ
โอเค อันนี้จบแล้ว